สวัสดีครับ stream หรือยังเนี่ย โอเค สวัสดีครับ วันนี้เราจะมาเล่น PUBG กัน วันนี้ PUBG เป็นแจกให้เล่นฟรีวันแรกนะครับ ทราบว่าภาพมาหรือยังนะ อืม ดูที่มีไอเทมอะไรบ้าง เฮ้ย เปิด โอ้ยได้รับไอเทมใหม่ <laughs> ว่าเกมนี้ผมซื้อ มาก่อนหน้านะครับ ก็เลย ได้รับไอเทมแต่สำหรับคนที่เล่นฟรีก็เข้ามาเล่นฟรีได้ผ่านช่องทาง Steam นะครับ นี่ตัวละคร ขอดูว่ามีอะไรมั่ง แจกเหรียญให้พันสามสำหรับผู้เล่นที่ซื้อเกมมาก่อนหน้านี้ เยี่ยมไปเลย <laughs> ฝึกหัด ก็มีฝึกหัด นี่ไม่เคยได้กดรางวัลตรงนี้เลย อะไรบ้างเนี่ย โอเค เสื้อผ้า แต่งชุดก่อน โอ้ แจ่มแจ่มแจ่ม อ่า สุดเท่ไม่เบา ตัวนี้ค่อยมาลุ้นกัน ที่หลบภัย ช่างเรามาเล่นกันเถอะ เกมแรกขอโซโล่ก่อน <laughs> โอ้ยหาห้องเร็วใช้ได้นะครับ วันแรกที่เปิดเล่นฟรี นี่ผมเล่นกับ น่าจะเล่นกับผู้เล่นฟรีนะครับอันนี้ สิ่งหนึ่งที่ผู้เล่นฟรีไม่สามารถเล่นได้คือการลงแรงนะครับ ลงแรงนี่รู้สึกจะมีแค่เฉพาะใน PUBG Plus เท่านั้น โอ้ ตกใช้ได้เลยนะ โอเค นี่กระตุกใช้ได้ อืม เกมกำลังจะเริ่ม บินไปไหนดี โอเค ลงตรงไหนดีครับ <laughs> ว่าผมลงตรงนี้ดีกว่าเมือง ตามมาแฟคทอรี่เนี่ย เอ็กไปเลย วันนี้เราเปลี่ยนเกมเล่นนิดนึงครับ ปกติเล่นเกมสคัมแต่วันนี้ พับ จี ก็แจกฟรีก็เลย เอามาเล่น พับ จี ก่อน สำหรับโน้ตบุ๊กผมนะครับ ผมใช้ Core ไอ เจ็ด หนึ่งหนึ่งแปดศูนย์ศูนย์ เอช นะครับ แต่ผมทำการ Under Clock กับ Under Volt นะครับ เพื่อลดอุณหภูมิ เพราะว่า อุณหภูมิสูงมาก แมปนี้ผมไม่เคยเล่นเลยนะครับที่จริง <laughs> ไม่เคยเล่นเลยแมปนี้ เก็บก่อนแล้วกัน ทิ้งไปเลยกล้อง โอ้โหอยู่ไกลวงกลมมาก ผมจะลงทางไหนเนี่ย ฐานนี้ โอ้เกม พับ จี นี่เป็นเกมที่กินแรม โหดมากนะครับ กินไป สิบเอ็ด กิก แรมโหดจริงๆ ซี พี ยู ผมก็วิ่งไปสูงสุด เก้าสิบแปด เมื่อกี้ ส่วนสำหรับการ์ดจอกินแรมไป ห้า กิก กว่าๆครับ ผมเป็น GeForce อาร์ ที เอ็กซ์ สามศูนย์หกศูนย์ นะครับ ขนาดแรมการ์ดจอประมาณ หก กิก กินแรมอย่างโหด สเปคโหดมากครับ พับ จี ปรับทุกอย่างเป็น อัลต้าหมดเลยนะครับ ความละเอียด แต่เป็น Full เอช ดี นะครับ เพราะว่าสเปคการ์ดจอเล่น โฟร์ เค ไม่ไหว Full เอช ดี ยัง frame rate ยังวิ่งแค่ หกสิบ กว่าๆเลยครับ นี่คือเขายิงกันใช่ไหม เสียงมันยิงเล่นเลยนะครับ <laughs> อุ๊ย ยิงจากไหนวะ ว่ายิงจากไหน เจอละ โอเค เยี่ยม วันนี้วิ่งไปต่อครับ แซกหน่อย เอ้ผมไม่รู้ไลฟ์สด เป็นยังไงบ้างเนี่ย จอมืดเลยอะ ขอแก้ก่อนนะ เอ๊ะทำไมไลฟ์สดไม่ โอเคมาละ ขอโทษนะครับ ภาพมืดตั้งนาน <laughs> โอเค ได้หนึ่งตัว จริงมีเกมหนึ่งผมอยาก มาเล่นเหมือนกัน ชื่อว่า นารากะ คล้ายๆ พับจี ครับ แต่เป็นภาพจอมยุทธจีน สนุกมากเลยเกมนั้น อือฮึอือฮึอือฮึ ไปเสื้อกั๊ก โอ้วิ่งไปเลยพี่น้อง เอ๊ แบบนี้ก็กว้างเหมือนกันนะครับ ลุ้นระทึกดี สำหรับเกม พับจี นี่มันจะมีทั้งในโมบายแล้วก็ใน พี ซี ครับ อันนี้ที่ผมเล่นจะเป็นเวอร์ชัน พี ซี เล่นผ่านแพลตฟอร์ม Steam นะครับ ตอนนี้ให้โหลดฟรี ทุกคนสามารถโหลดและติดตั้งเล่นบนคอมได้เลยครับ ถ้าสเปคคอมไม่แรงมากก็แนะนำปรับ low ก็ได้นะครับ จะเล่นได้ หมายของผม สามศูนย์หกศูนย์ ยังกระตุก เพราะว่า ซี พี ยู ผมอุณหภูมิปาไป เก้าสิบเจ็ด องศาครับ เลยกระตุก ผมอาจจะต้องปรับแต่งคอมพิวเตอร์อีก เล็กน้อย ลูกซอง เกมนี้ที่โล่งเยอะจัง แมปนี้ ผมไม่ค่อยชอบเลย สุ่มเสี่ยงต่อการโดนยิงมากเลยเนี่ย โล่งโล่ง ไม่รู้ stream ผมชัดหรือเปล่านะครับ เน็ตที่บ้านอาจจะไม่ค่อยโอเคเท่าไหร่ ที่เพิ่งหัด stream ครับ <laughs> ถ้าเกิด stream แล้วคุณภาพไม่ชัดมากเดี๋ยวต่อไปผมอาจจะใช้วิธีการ record แล้วค่อยเอามาอัปโหลดขึ้น YouTube แทน ว่าน่าจะเป็นทางแก้ปัญหาใน เรื่องของความไม่ชัด เรื่องของอินเทอร์เน็ตอะไรพวกนี้น่าจะ เป็นทางออกที่ดีครับ แต่ว่าตอนนี้ผม เพื่อนยิงไม่ได้เลย โอเค วงบีบมาละ ว่า map นี้ object มันเยอะนะครับ มันเลยทำให้การ render ภาพ สะดุด เฮ้ย ซี พี ยู ผมร้อนจัดจริง ผมต้อง ลด clock speed ลงมาอีก อุ้ยมีรถไฟด้วย ด่านนี้ แจ่มไปเลย ผมโดนรถไฟชนนี่ผมจะตายไหมเนี่ย <laughs> อยากรู้จริงๆ แต่ไม่ลองดีกว่า <laughs> เกมนี้ดีกว่าสักคำนะครับ วิ่งเท่าไหร่ก็ไม่เหนื่อย เออดีครับ แถวนี้ก็ได้นะ ผ้าพันแผล โอเค เอ กระสุนกระสุนกระสุน ที่ผมอยากได้ผมอยากได้พวกน้ำผลไม้อะไรพวกนี้กินแล้วแบบ จะได้เพิ่มพลัง เพิ่มเลือดนะครับ เก็บ เก็บเก็บ ไปเราไปกินไก่กันต่อ ใครยิงพลุ จะมีคนอยู่แถวนี้ หลบซ่อนตัวเยอะมากเลยแบบนี้ ไม่ค่อยชอบเลย วงเราไม่บีบ เป่าเป้เลเวลสอง เกาะเลเวลสอง ดี ว่ายังได้ของฟาร์มที่แบบ ไม่เห็นศัตรูเลย เอ๊ะ ตู้อยู่ไหนนะ วงบีบไปทางไหน เออ <laughs> ไปไปวิ่ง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  แม่งเกลียน วงเกลียนมากเลย ขอไป ว่ามันช้าเน็ตไม่ดีอาจจะเพราะผมเปิด YouTube ไว้ด้วยหน้าหนึ่ง ได้ยินเสียงรถไหมนะ ผมหูฝาดไป ปฐมพยาบาล เหลือสิบห้าคนแล้ว โอ้ อุ๊ย ระเบิด โคตรระแวงเลย ปืนอยู่ใกล้ๆ เฮ้ยไรเฟิล แสดงว่ามันต้องมีมือปืนไรเฟิลอยู่ ก็ไม่ไกลจากเรานี่แหละครับ เสียงแบบ แปดคนสุดท้าย เหนื่อยการวิ่งเลยครับแบบนี้